นี่บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกของหนูที่ได้มาจังหวัดอุบลราชธานีนะคะอีหยังอีกคะ โอ้ขอบคุณค่ะมาอีกแล้วค่ะหนึ่งร้อยบาท หนูชอบชอบ การ <laughs> เป็นการให้ติปที่แปลกใหม่จ้า อ๋อจากคุณพี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่ให้กันหน้าเวทีด้วยนะคะ อ่ะมาฟังเพลงที่ขยับจังหวะกันขึ้นมานิดนึงนะคะเป็นเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะกับเพลงสาวนาสั่งแฟนจ้า โยกโยกได้นะคะแต่อย่าใกล้กัน หากมีเวลามาเยี่ยมปานาบางนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงถั่วเจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอะเอออย่าให้คอยเก้อนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน ขอบคุณ คุณพี่ทั้งสองท่านที่ร่วมเนื้อกันหนูด้วยนะคะน่ารักมากๆสุดยอด เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาแล้วฝากน้องบ้างนะ โอ้ยอย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน สุดยอด ปรบมือให้เจ้าของนะคะ จวดอีเลชอบค่ะหนูชอบสนุกอย่างนี้ชอบมาก